ในช่วงนี้นะคะก่อนที่จะเริ่มงานในเวลาจริงประมาณช่วงบ่ายสองกว่าๆนะคะ ก็ได้มาพบกับแขกรับเชิญคนพิเศษของเราแล้วค่ะ คุณวิภาวรรณมหาดำรงกุลนะคะ แอบมาขอดักก่อนค่ะ อยากจะสอบถามก่อนสักหนึ่งคำถามนะคะ เป็นน้ำจิ้มสักนิดนึงพอดีเข้าไปในงานแล้วจะเห็นบรรยากาศแบบว่าสีดำๆเขียวๆอันนี้คือธีมงานอะไรคะ
ธีมงานก็จะเป็นจักรวาลนะคะ จะเป็นเหมือนกับระบบจักรวาล ดวงดาว แล้วก็เพราะว่านาฬิการุ่นที่เราจะ launch เนี่ยจะเป็นรุ่นใช้ Satellite คือ Satellite Wave ค่ะ เพราะฉะนั้นอะไรก็จะเป็นสีดำๆแล้วก็จักรวาลค่ะ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยววันนี้ค่ะ คุณวิภาวรรณจะมาอยู่กับเราในช่วงเบรกที่ 3 แล้วก็เบรกที่ 4 นะคะ จะมาขออนุญาตพูดคุยถึงในส่วนของตัว Eco Dive ตัวนี้ รวมถึงชีวิตส่วนตัวสักเล็กน้อยด้วยนะคะสำหรับตอนนี้ปล่อยคุณวิภาวรรณไปก่อนค่ะ เพราะว่าตอนนี้มีงานเยอะมากจริงๆด้านใน ขอบพระคุณมากค่ะเดี๋ยวพบกันเบรก3นะคะ เชิญค่ะ สำหรับพวกเรานะคะก็เดี๋ยวจะได้พบกับงานในรูปแบบเต็มๆค่ะ ในโรงหนัง Enigma แห่งนี้นะคะ ทั้งสื่อมวลชนรวมทั้งแขกผู้มีเกียรติค่ะ ก็จะได้พบกับการทำการ Presentation สำหรับตัว Eco Dive Satellite Wave นะคะ ไปดูด้านในกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมทางส่วนของสื่อมวลชนรวมทั้งแขกผู้มีเกียรตินะคะ ก็พร้อมแล้วล่ะค่ะ แล้วก็ตอนนี้เองนะคะก็จะมีการทำ Presentation ตัว Citizen Eco Dive Satellite Wave แล้วล่ะค่ะ บนเวทีตอนนี้ก็เตรียมตัวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ เราจะได้ชมบรรยากาศค่ะพร้อมทั้งชมภาพยนตร์ตัวอย่างค่ะว่าวันนี้เขามีอะไรมาอวดเรากันบ้าง ไปดูกันได้เลยค่ะ
นี้ผมมีบุคคลสำคัญ 2 ท่านครับ ที่จะมาชี้แจงและให้ข้อมูลในรายละเอียดกับพวกเรานะครับสำหรับท่านแรกนะครับ ผมขอเรียนเชิญมิสเตอร์เจมเอนาคายนะครับ ขอเรียนเชิญครับนากายซังよろしくお願いします
สวัสดีครับ Good afternoon, ladies and gentlemen. Please allow me
คุณผู้ชมครับ มิสเตอร์เจมส์เอ นาคาอิได้เล่าถึงประวัติความเป็นมาของ Citizen ให้ฟังว่า ในปี 2467 Citizen
Good afternoon, everybody.
ได้ผลิตนาฬิกาเรือนแรก เพื่อใช้ในการ
I'd like to talk about the citizens'
สะสมคลื่น ซึ่งเป็นนาฬิกาทรงกลมที่ดีที่สุดในขณะนั้น
innovation the history of
แต่ก็ยังมีข้อบกพร่องในเรื่องความแม่นยำในการบอกเวลาที่ยัง
Citizen's wristwatch.
มีขีดจำกัด
It was the quest of two things.
แล้วในปี 2516 Citizen
One is accuracy and another one,
ก็ได้ปฏิวัตินวัตกรรมนาฬิกาควอชขึ้น
energy life.
ซึ่ง เป็นการยกระดับความแม่นยำของนาฬิกาข้อมือขึ้น
For energy life, we got answer already.
อย่างชัดเจน
It is Eco Drive.
ต่อมาปี 2536 Citizen
Life forever, no need to replace the battery.
ก็ได้ปฏิวัติ นวัตกรรมต่อองค์การ
So let me talk about
อีกครั้ง โดยนาฬิกาคลื่นวิทยุ
accuracy.
จนกระทั่งปัจจุบันนาฬิกาคลื่นวิทยุก็ยังคงเป็นผลิตภัณฑ์นาฬิกาที่มีความแม่นยำที่สุดใน
Radio control watch is the most accurate wristwatch till today.
โลก นาฬิกาคลื่นวิทยุของ Citizen สามารถ รับสัญญาณและปรับเวลาได้อัตโนมัติครอบคลุม
We are able to offer this radio control benefit
4 พื้นที่ทั่วโลก ซึ่ง มีประชากรมากกว่า 30% ทั่วโลกที่ได้ใช้ระบบนี้
in the four areas like map around the world, and it's covering up
แต่คนอีก 70% ที่เหลือ Citizen หวังว่าพวกเขาจะมี
30% of the world population.
นาฬิกาที่มีความ
Well, there's a plan to build up some more
แม่นยำและทนทานใช้งานกันได้ ทุกคน
radio control towers around the world to cover more areas. Our answer there, we found it. Our answer was
Citizen จึงเกิดความคิดที่จะสร้างหอกระจายคลื่นวิทยุทั่วโลก
we are going to use
ซึ่งคำตอบนั้นอยู่ในจักรวาลนี่แหละครับ
that is located around Earth.
พวกเขาได้ใช้ ประโยชน์จากดาวเทียมที่โคจรอยู่รอบ
Satellite rose out of the sun
ติดตั้งนาฬิกาอะตอม
and
และทำการส่งสัญญาณ
is consistently sending
เวลาและวันที่ออกมาอย่างต่อเนื่อง
no matter where you are in the middle of Pacific Ocean or top of Mount Himalaya,
ด้วยระบบการรับสัญญาณ เวลาจาก ดาวเทียม ไม่ว่าคุณจะอยู่ใจกลางมหาสมุทรแปซิฟิกหรือบนยอดเขาหิมาลัย
you'll be able
ก็สามารถสัมผัสประสบการณ์บอกเวลาที่
to enjoy this ultra-precise watch
แม่นยำทุกที่ ทุกเวลา
that works anywhere in the world. Citizen's product concept is fusion of technology and
นวัตกรรมทางเทคโนโลยีที่สุดยอดควบคู่ไปกับการพัฒนาด้านการออกแบบเป็นสิ่งที่
beauty. And our innovative designer,
Citizen ให้ความสำคัญจนกลายเป็นแนวคิดใน
they suggest the watch design.
การนำเสนอ
I want to talk about animation called Apple Seed.
สุดยอดนวัตกรรมล่าสุดนี้ โดยมีกุญแจสำคัญก็คือความเป็นที่สุดของประเทศญี่ปุ่น
This Japanese animation Apple Seed was quite a hit.
และเมื่อพูดถึงประเทศญี่ปุ่น สิ่งที่ทุก คนจะนึกถึงก็คือภาพยนตร์แอนิเมชัน
The first Apple Seed was released in
Citizen จึงได้นำสุดยอดนวัตกรรมบอกผ่านเรื่องราว
2004. The
ผ่านภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่อง
third Apple Seed has come, and
ตำนานสงคราม Apple Seed
come together with
ซึ่งคุณผู้ชม กำลังจะได้รับชมต่อไปครับ
Apple Seed. So let's have a look at the movie.
คุณผู้ชมคะและตอนนี้ก็กำลังจะได้ชมภาพยนตร์เรื่อง Apple Seed ค่ะ เป็นภาพยนตร์แอนิเมชันจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ไปดูค่ะว่าเขามีความเกี่ยวข้องกับตัว Citizen Eco Drive ตัวนี้ยังไงบ้าง ชมกันเลยค่ะ
We are very, very sorry about the
คุณผู้ชมครับต้องบอกครับว่านาฬิกา Citizen Eco Drive Satellite Wave รุ่นนี้มีจำหน่ายทั่วโลกเพียงแค่ 990 เหรียญเท่านั้นนะครับ
Satellite wave today. Thank you very much for your kind attention and Merry Christmas to all of you here. ขอบคุณครับ
มาชมในส่วนของการออกแบบกันบ้างครับ
นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับมิสเตอร์เจเมนะครับ
โดยผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทสีทองพาณิชย์จำกัด
วิวัฒนาการ
คุณทวีมหาดำรงกุลจะเป็นผู้มาให้คำบรรยายครับ
สวัสดีครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน วันนี้ผมทวีมหาดำรงกุล ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทสีทองพาณิชย์ วันนี้ผมจะมาแนะนำนาฬิกา Citizen รุ่นใหม่ EcoDrive Satellite Wave การออกแบบที่เน้นความละเอียด ความปราณีต จินตนาการอันไร้ขีดจำกัด ได้รับแรงบันดาลใจจากอวกาศ ในการออกแบบนาฬิกาข้อมือ แนวคิดการออกแบบของช่างผู้ชำนาญเป็นการผสมผสานของธาตุต่างๆ ได้แก่ จักรวาล พระอาทิตย์ โลก ดาวเทียม และแสง เพื่อนำเสนอประสบการณ์ที่คุณไม่เคยสัมผัสมาก่อน การออกแบบตัวเรือนมีต้นกำเนิดแนวคิดลักษณะของเปลือกโลก ตัวเรือนสีดำผสมผสานระหว่างความมั่นคงภูมิฐาน และความทันสมัยผลิตจากสแตนเลสเซรามิก ความแข็งสูง พร้อมผ่านกระบวนการเคลือบแข็งที่พื้นผิวอันเป็นเทคนิคเฉพาะของ Citizen เคลือบด้วยเส้นใยคาร์บอน DLC ป้องกันรอยขีดข่วน ความสมบูรณ์ของวัสดุอันเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดบ่งบอกคุณภาพเหนือระดับที่ไม่มีใครเหมือนของ EcoDrive Satellite Wave บนหน้าปัดวงแหวนโลหะที่ฝังอยู่บนตัวเรือนและรอบตัวเรือน ประดุจดั่งวงโคจรของดาวเทียม กระจกหน้าปัดผลิตจากแซฟไฟร์ป้องกันแสงสะท้อน มีสันฐานทรงโค้งนูนให้ความรู้สึกถึงพื้นที่กว้างใหญ่และมิติแห่งความลึก ขณะเดียวกันยังช่วยให้สามารถเห็นหน้าปัดได้อย่างชัดเจน ตัวเรือนใช้โทนสีดำเป็นหลักผสมผสานกับเส้นลายก้นหอยสีเขียวสว่าง สวยงามดุจลำแสงที่มีขดเกลียวลายคลื่น ประดุจดั่งสัญญาณดาวเทียมที่ส่งข้ามพื้นที่กว้างใหญ่กระจายพลังอันไร้ขีดจำกัด ใช้สีเขียวสว่างสะกดสายตาเป็นสีโทนรอง ผสมผสานกับสีดำอันเป็นโทนหลักของนาฬิกาข้อมือ ก่อให้เกิดความสวยงามอันทรงพลังและความลึกลับ นอกจากนั้นยังมีระบบ World Time แสดงเวลาของมหานครสำคัญ 26 แห่งทั่วโลก และยังมีระบบ Perceptual Calendar ซึ่งสามารถปรับปฏิทินอัตโนมัติตามวันเดือนปีโดยที่ไม่ต้องตั้งใหม่อีกเลย ขอบคุณครับ
ในตอนนี้เนี่ยนะครับจริงๆแล้วผมได้เตรียม VTR ไว้
ต่อไปเรามาดูวิธีการใช้นาฬิกา Citizen Eco Drive Satellite Wave
2 ชุดด้วยกัน ครับเกี่ยวกับ เรื่องของการก็คือ เป็นการ ปรับเวลาอัตโนมัตินะครับว่าเป็นยังไงนั้น
ในส่วนของวิธีการตั้งค่าเวลาอัตโนมัติกันครับ
ไปชมภาพ VTR กันเลยครับ เราจะปรับให้ตรงนะครับตอนบ่ายโมง34นะครับวิธีการนะครับแค่กดปุ่มด้านล่างนะครับ2วิไม่เกินเข็มวิชี้ไปที่โอเคครับแล้วเข็มนาทีกับเข็มวินาทีก็จะวิ่งโดยอัตโนมัติครับดูครับว่าตรงไหมครับบ่ายโมง34ครับนี่ครับเรียบร้อยแล้วครับกดปุ่มง่ายๆนะครับค้างไว้แค่นั้นเองนะครับเรียบร้อยแล้วนี่คือเสร็จแล้วนะครับบางท่านอาจจะมองไม่ทันนะครับผมยังบรรยายไม่ทันเลยนะรวดเร็วมากนะครับ VTR ตัวที่2นะครับที่ผมเตรียมไว้เนี่ยคือการปรับเวลาข้ามประเทศครับเป็นยังไงไปชมกันครับ เป็นการปรับเวลานะครับจากโตเกียวมาที่กรุงเทพนะครับโดยการดึงนะครับปุ่มตรงกลางออกนะครับจากนั้นหมุนนะครับไปที่คำว่า BKK ที่กรุงเทพแล้วกดครับหลังจากนั้นเครื่องและเข็มจะทำการหมุนโดยอัตโนมัติครับไปที่เวลาของประเทศไทยนะครับต้องขอขอบคุณคุณทวีอีกครั้งนะครับที่มาร่วมทดสอบสมรรถภาพของนาฬิกา Eco Drive Satellite Wave ตรงนี้ครับขอบคุณครับ ต่อไปนะครับเพื่อที่
คุณผู้ชมครับ แล้วก็มาถึงเวลาที่คุณวิภาวันจะขึ้นมาตอบคำถามบนเวทีพร้อมกับมิสเตอร์เจมเอนาคาอิกันแล้วล่ะครับ
ผมจะขอเรียนเชิญผู้บริหารทั้งสองท่านนะครับ อะไรเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้ Citizens เนี่ยตั้งใจผลิตนาฬิการุ่น Eco Drive Satellite Wave นี้ขึ้นมา
citizen は毎年このようなコンセプトモデルを、バーゼルフェアその他で発表しているわけですが、ここの、今回はこの GPS 電波を使った初めての時計として、世界の方に発表させていただいたということです。
นะครับจริงๆแล้วทาง Citizens เองเนี่ยก็จะมีคอนเซปต์นะครับที่แตกต่างกันไปในทุกปีที่จะไปนำเสนอในงาน Basel World นะครับเป็นงานนาฬิกาของทั่วโลกทุกปีอยู่แล้ว เพียงแต่ในปีนี้เนี่ยก็คืออยากจะนำเสนอเกี่ยวกับนาฬิกาที่ใช้ระบบของ GPS รับสัญญาณจากอวกาศ ซึ่งถือเป็นนวัตกรรมใหม่ของวงการนาฬิกาเลยทีเดียว ซึ่งตรงนี้นะครับถือเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้ผลิตนาฬิการุ่นนี้ขึ้นมานะครับและแน่นอนครับทางของประเทศไทยคิดว่าน่าจะมีผลกระทบยังไงบ้างครับคุณวิภาวรรณครับ
ค่ะของประเทศไทยเนี่ยด้วยตัว Citizen Eco Drive Satellite Wave เนี่ยนะคะดิฉันเชื่อมั่นว่าจะทำให้เกิดปรากฏการณ์ใหม่ในวงการนาฬิกาของประเทศไทย เพราะว่าถือว่าเป็นสุดยอดของเทคโนโลยีจากประเทศญี่ปุ่นเลยทีเดียว คือในโลกของ ธุรกิจนาฬิกาเนี่ยจะมีประเทศที่สามารถผลิตนาฬิกาและก็ให้เทคโนโลยีสูงๆเนี่ยก็คิดว่าจะมีประเทศญี่ปุ่นเพียงประเทศเดียวเท่านั้นที่เป็นสุดยอดของเทคโนโลยี
ครับ
และครั้งนี้เนี่ยรุ่น GPS Satellite Wave เนี่ยก็เหมือนกับเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของญี่ปุ่น ซึ่งนำเข้ามาที่เมืองไทย จะ เกิดผลกระทบในทางไหน ในทางที่ดีเนี่ยนะคะ แต่ว่าดิฉันอยากจะกล่าวว่า จริงๆแล้วเนี่ยเรายังไม่ทันได้จัดงานเปิดตัวในวันนี้เลยเนี่ยมีลูกค้ามากกว่า 100 ราย โทรเข้ามาที่บริษัท
เข้ามาถามแล้วเหรอครับ
เพื่อสอบถามนาฬิการุ่นนี้ เพราะว่านาฬิการุ่นนี้เนี่ยเป็น limited edition แล้วก็อย่างที่คุณนากาอิได้บอกก็คือ launch ในงาน Basel Fair เดือนเมษายนในปีนี้ใช่ไหมคะ ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ แต่ด้วยความโด่งดังและสุดยอดเทคโนโลยีของนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยทำให้เกิด คนที่ไปชมในงานเนี่ยได้พูดต่อพูดต่อกัน แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยในเดือนกันยายนก็ได้มีการ launch ที่ประเทศญี่ปุ่น หลังจากนั้นเนี่ยกระแสรู้สึกว่าจะดังมากเลย คือคนไทยเนี่ยได้เข้าถึงอินเทอร์เน็ตอย่างต่อเนื่อง
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเว็บไซต์ของ Citizen เนี่ยจะถูกคนไทยเปิดดูเยอะมากเลยค่ะ ในแต่ละวันและในแต่ละเดือน จนกระทั่งก่อนที่เราจะเปิดตัวโดยเฉพาะช่วงน้ำท่วมเนี่ยมีคนโทรเข้ามาที่บริษัทมากกว่า100 ราย เพื่อสอบถามว่าเมื่อไหร่รุ่นนี้จะเข้ามา ขอสั่งจอง ขอสั่งจอง รุ่น Limited Edition ที่เข้ามาในเมืองไทยเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยได้เพียงแค่ 20 เรือน จริงๆเราขอไป 100 เรือน แต่ว่าเขาบอกว่าให้ไม่ได้จริง เพราะว่าจะต้องกระจายไปทั่วโลกผลิตเพียง 990 เรือน ทีนี้เนี่ย ก็ยังไม่ทันได้เปิดตัวเลยค่ะ ก็ขายหมดแล้วค่ะ
บอกกันตรงนี้เลยแหละครับ ขายหมดแล้ว <laughs> นะครับ
เกือบหมดค่ะ
ก็ถือว่าสร้างความเปลี่ยนแปลงนะครับในด้านของเทคโนโลยีนั่นเองนะครับใหม่ๆระดับโลกเลยทีเดียวที่นำมา
นาฬิการุ่น Eco Drive Satellite Wave เนี่ยนอกจากจะใช้สัญญาณดาวเทียมแล้วเนี่ยจะเป็นนาฬิกาที่ใช้พลังงานแสง เนื่องจากว่าตรงส่วนของหน้าปัดนาฬิกากลมๆเนี่ยนะคะก็จะรับพลังงานจากแสงทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นแสงพระอาทิตย์หรือว่าแสงไฟเนี่ยก็จะทำให้นาฬิกาเดิน
ค่ะ